ด้านจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีส่งมอบบ้านโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ นายสันติรังสีรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บ้านเลขที่ 101 หมู่ 12 ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาวค่ะ โดยมีพระเทพภาวนาวชิรคุณวิ เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีสำหรับบ้านที่ก่อสร้างใหม่นี้ใช้งบประมาณจากโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO จำนวน 200,000 บาท พร้อมด้วยความร่วมมือสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อช่วยเสริมการปรับปรุง การต่อเติมบ้าน และสนับสนุนการยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายอย่างยั่งยืน
ต่อจากนั้นนะคะนายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างรายได้ด้วยเครือข่ายเกษตรปลอดภัยกิจกรรมหลักที่ 3 ส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัยณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราได้ส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกรที่มุ่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยพร้อมกับสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงเครือข่ายเหล่านี้ให้กับตลาดอาหารปลอดภัยค่ะอย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมและร้านอาหารรวมถึงผู้บริโภคทั่วไปโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามแนวคิดประชารัฐเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ส่วนที่เรือนจำกลางฉะเชิงเทรานายสนธยาสิงหรา ณ อยุธยาผู้บัญชาการเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีปิดโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์รุ่นที่ 7/1 โครงการดังกล่าวจัดขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการฝึกอบรมแก่ผู้ต้องขังที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 รวมจำนวน 100 คนเนื้อหาการอบรมประกอบด้วย 3 ขั้นตอนคือการเรียนรู้การพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการแปลงทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริงอาทิการปั้นโคกขุดหนองทำนาการออกแบบและจัดการพื้นที่เกษตรขนาดเล็กตามภูมิสังคมรวมไปถึงการปลูกปลา 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างและขั้นสุดท้ายคือการสรุปและประเมินผลเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะได้ทั้งองค์ความรู้และประสบการณ์จริงค่ะซึ่งการดำเนินโครงการครั้งนี้ มีเป้าหมายสำคัญในการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อให้ผู้ต้องขังนะคะสามารถพึ่งพาตนเองได้มีโอกาสกลับตนเป็นคนดีพร้อมกับถ่ายทอดความรู้และพัฒนาสังคมได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ